สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายกับเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้มาพร้อมกับฝนอีกแล้วค่ะ ภาคอื่นเป็นยังไงกันบ้างคะ ภาคใต้ฝนตกน้ำท่วมกันไปหลายพื้นที่เลย เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกท่านนะคะ ว่าแล้วเราก็ไปเข้าครัวกันต่อเลยค่ะ วันนี้มาพร้อมกับเมนูซุปไก่นะคะ ทุกคน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีเครื่องปรุงน้อยมาก วัตถุดิบหลักๆของเราก็จะมีปีกไก่ค่ะ เม็ดเก๋ากี้ ผักชี แครอท หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ มันฝรั่งค่ะ แล้วก็กระเทียม หั่นชิ้นใหญ่นะคะ เพราะว่าเวลาเราตุ๋นเนี่ย ถ้าเราหั่นชิ้นเล็กอะมันอาจจะเละก่อนได้ ลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำแกงให้ร้อนก่อนนะคะ พอน้ำแกงเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่ปีกไก่ลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงอื่นๆนะคะ มันฝรั่งค่ะ กระเทียม แครอทค่ะ หอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศ ตามด้วยผักชีลงไปเลย แล้วก็เม็ดเก๋ากี้ ปรุงรสด้วยคนอร์ซุปไก่หนึ่งก้อนค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว เครื่องปรุงมีแค่สองอย่างนี้นะคะ ส่วนความหวานเราไม่ต้องเติมแล้วค่ะ เราจะได้ความหวานจากเนื้อไก่นะคะ แล้วก็มันฝรั่งหอมหัวใหญ่ที่เราใส่ลงไปนะคะ พอเราใส่ทุกอย่างครบแล้วนะคะ ให้เราปิดฝา เปิดไฟกลางนะคะ พอน้ำแกงเริ่มเดือดให้เราลดเหลือไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ตุ๋นต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีนะคะ ระหว่างที่ตุ๋นเนี่ยให้เราหมั่นช้อนฟองออกด้วยนะคะ น้ำแกงของเราจะได้ใส พยายามอย่าคนนะคะ พอครบครึ่งชั่วโมงแล้วให้เราเช็คดูอีกทีว่าผักและไก่ของเราเนี่ยนิ่มได้ที่หรือยัง ได้ที่แล้วก็ปิดเตาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ซุปไก่ร้อนๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆ สามารถทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ ทำไว้เป็นหม้อใหญ่ๆได้เลย ซดน้ำคล่องคอค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ